ครับไปต่อครับ
ครับ ครับโอเคครับ
ครับเจอรูแล้วนะครับ ไม่ทราบเห็นรอยเท้าหรือเปล่า นี่รอยเท้ามันจิกนะครับท่านชมเห็นไหมครับนี่ ตรงนิ้วผมนะ นี่รูเขานะ ไอ้ไต่แขกเป็นคนถ่าย โอ้ยใส่จะแน่นมากครับ
เสียงไม่ธรรมดาเลยครับท่านผู้ชม รูก็ไม่ธรรมดาโอ้ยออกแน่ว่าพันฟิน
โอ้ยสับ
ออกออกออกแล้วครับ ผมมันมิงแน่นอน
แม่ไม่ทันนัดซะด้วย
ขึ้นมาแล้วนี่
ก็เหมือนมีสองตัววะ
เออออกมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยกล้ามเบลอเลยครับ
กราบแทงปลาเลย
ดำแท้ครับท่านผู้ชม โอ้ย มันออกมาอยู่ปากรูเนี่ยพานฟิน
ลงหลังอีกแล้ว ตัวมันก็ท่านชม
ขับขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห
จับกลับด้านเลยครับ
โอ้โหไซส์เบลอครับปูดำแท้ครับ โอ้โห
ครับ
สุดยอดครับ
ยังไงไปกันต่อครับ
ครับโอเคครับแน่นอนครับ
รูอยู่นู่นครับโอ้โหเจาะ
เนี่ยครับเจาะมาสามเจาะก็ดูรอยขาเปิดเลยครับท่านผู้ชม โกงสมิงป่ะ
อ่าครับ
เอาละครับ แย่ไม่ออกให้มันขัดรากไม้
แค่นี้ครับ
มือเลยครับ
ผมจะทำงานผมหรือเปล่านะครับ
ดูใหญ่แต่ตัวไม่โตครับ นึกไง เต็มมืออ่ะ โอ้ก็ไม่เล็กครับท่านผู้ชมโอ้ยทองหลางครับแน่นตึบเลย
โอ้โห
ครับสุดยอดไหมครับ นี่ครับ แน่นๆเลยครับ
ครับไปกันต่อครับ
ครับ
มาทางนี้ ยังลองเจาะดูก่อน
โอ้ โหสวยครับท่านผู้ชม สายใหญ่เลยครับ
ครับยังไงไปกันต่อครับ
ครับโอเคครับ
ผ่านแขกไต่แขกแล้วแยกมาครับถ่ายไม่ทันครับพอดีเพิ่งมาถึงเห็นรู้ไหมครับ นี่ครับ
นี่ครับ ออกมาแล้วครับปูดำเลยครับท่านผู้ชม
ปูดำครับ ไต่แขกจัดการนะครับโหยอ้วนตึบเลยครับ นี่ครับรูรอยเท้านะครับ ผมมาถึงพอดีแย่ออกพอดี
ครับ แบบนี้
ไต่เราจับมาครับโอ้ตัวสวยนะครับ
ดำแท้ครับท่านผู้ชม พลาดไม่ได้เลยครับ
อืมหมดตึบเลยครับ
โอ้
โอ้
แน่นมากครับท่านผู้ชม
ครับโอ้โหกล้ามแดงล่าครับตัวฉากนี้โอ้สวยมากครับเดี๋ยวยังไงไปกันต่อครับ
ครับท่านผู้ชม เนี่ยครับน้ำขึ้นจะถึงอยู่แล้วครับแข่งขังแข่งกับเวลาครับ ครับ เออดำจริงๆครับท่านผู้ชม มันก็ไม่เล็กนะพานฟิน ครับปูนางครับ
ครับ โอ้
สุดยอดครับแน่นมากเลย
ครับไปกันต่อครับ หาหอยหน่อยครับพอดี น้ำทะเลมันขึ้นเข้าป่าตรงกลางแล้วครับ เก็บหอยเปลือกหนาครับเนี่ย
ครับน้ำขึ้นกำลังจะเข้าป่าครับ
ได้หลายตัวเลยครับนี่
โอ้เยอะมากครับพานฟิน
ครับเห็นไหมครับ
เนี่ยครับ
นี่ขูด ขูดเอาตาม
ครับ
ท้องแบบนี้ครับ
นี่ครับดูเทคนิคการหาครับ
อ๋อนี่ครับกระแทกโดนจอบเสียมนะครับนี่
โอ้
นี่ครับ
มันจะดังแก๊กๆใช่ไหมพาน
ครับผมเนี่ย
ครับโอเคครับ
ก็ขูดไปเรื่อยแต่ไม่มีของขูดมาทำดีก็ไม่มีของขูดนะครับพอดีผม
มาขุดปูกันครับวันนี้
ขูดปูครับนี่ครับ
โอ้สุดยอดครับ
ตัวสวยๆเลยครับ แต่ของคาดมันก็จะเจอเร็วกว่านี้นะครับนี่ครับโอ้โหตัว
อืมสุดยอดครับ
อืม หอยเปลือกหนานะครับแถวบ้านผมเรียกหอยเปลือกหนา
ครับ อยู่ทะเลไม่ต้องกลัวอดครับท่านผู้ชม
ผม หากินเป็นอย่างเดียวครับโอ้โหนี่ครับโอ้โห
ครับ โอ้ยน่าใช้เสียมนะครับท่านผู้ชม
นี่ครับเนี่ย
อืม
มันจะฝังตัวอยู่นะครับ
ครับมันจะดังแก๊กๆครับเนี่ยครับ ใช่ไหม
นี่ครับนี่ใช่ครับ
โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชม
นี่ครับ เนี่ยครับโอ้โห ถือว่าชุมเลยนะครับเนี่ย
ครับ พันเดียวของเราเอ้ยพานฟินแป๊บเดียวเองครับ
ครับ นี่ครับ
อืม
อืม ครับโอ้ เปลือกครับ
<laughs> เปลือกครับ
นี่ครับ
เรา
ของจริงครับ
อาศัยฟังเสียงมันครับท่านผู้ชม อืม อืมโอ้เยอะมากครับ
ครับ
อืม อืม
นี่ครับโอ้โหตัวสวยๆเลยครับ
สุดยอดครับ
มาทะเลครับขยันหากินไม่อดตายครับ
ครับ จะอดก็อดแต่น้ำนะครับท่านผู้ชม
ครับผม น้ำเค็มนะครับ
ครับ อาหารไม่ต้องกลัวอดครับจะอดก็อดน้ำจืดนะครับ
ตัวสวยๆเลยโอ้
สุดยอดครับท่านผู้ชม
โอ้ ครับ
โอ้ แป๊บเดียวเป็นกองครับ
นี่ครับ โอ้ถือว่าชุมนะครับเนี่ย
ครับมีทุกทีเลยครับท่านผู้ชม โอ้ ไข่เปล่า
ใช่ครับโอ้
โอ้ไซส์ใหญ่ครับ
ครับ หืม
จอโอ้ตัวนี้กลมเลยครับ
มันตึบ อันนี้เรียกหอยอะไรครับเนี่ยพา ไม่ใช่หอยเปลือกหนานะครับ
หอยเปิด ครับ กลมมากครับท่านผู้ชมตัวนี้
มันตึบเลยครับ
ใช้ทำเม็ดหนังสติ๊กสบายเลยครับตัวเมื่อกี้ เนี่ยครับ